สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้มาอยู่กับเกมอ่าไม่ใช่ Help Me Story อีกแล้วนะคะเพราะวันนี้เราได้โหลดเกมมาใหม่นั่นก็คือน้องพู ปูปู นะ เพราะจริงๆน้องมี chapter หนึ่งแล้วแต่เราเล่น chapter หนึ่งไปแล้วแต่อันนั้นเครื่องเก่าไง อ่ะมาเล่นเครื่องใหม่ก็คือของเครื่องแม่แล้วนะคะ พิมพ์เลยพูพูนะ ไม่ใช่พูนะคะ นี่เขียนอย่างนี้ B U B B Y B B U นะ พิมพ์นี้ไปเลยนั้นนั้นก็จะมีแบบนี้อ่า นี่นี่นี่ คือน้องเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะทุกคน แต่พอมา chapter สองน้องรวยเลย น่าจะนี้อะไร โอเค มา ระหว่างรอนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพามาดูว่าน้องนะ คือเราลืมบอกไปว่าเรา โอ้แม่ อ๋อ หนูปวดขี้เหรอลูก นั่งเลย โอ้เสียงน่าเกลียดมากแม่ โอเคเดี๋ยวมีแมลงอยู่ มันยังไงลูก เออตีเลยลูกเอ้ย ง่วงใช่ไหมอ๋อ อาบน้ำไปอาบน้ำไปลูกไป เอาออกมาออกมาลูกไป โอ้ย ทำไมยังปวดฉี่ล่ะ มาทุกคน นี่ แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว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  เอากินน้ำไปก่อนโอเคโอเคโอเค ไปไปไปเร็ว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  นี่บ้านน้องด้วยเลยนะทุกคนแต่น้องไม่น้องทำไม่ได้ เออเออรู้เร็วลูกเอานั่งขี้ไว้ลูกไป รีบเลย เออเออเออรู้แล้วรู้แล้ว อ่ะห้ามทำไม ไปไปไป ไปกินอาหารเดี๋ยวนี้ เอ้ยเดี๋ยวน้องไก่ หิวไหมลูกหิวครับแม่โอเค วันนี้เรามีเงินประมาณนี้เพราะเราฟาร์มไว้แล้วไงทุกคน เอาสิง กินอ่ากีวี อ่ะหนูกินนี่ไป หำย่ำ หำย่ำ แล้วก็สามารถช่วยน้องได้ด้วยนะแล้วก็ตีด้วย เพื่อความสนุกของเรานะ มาแล้วชั้นนี้เป็นชั้นที่น้องชอบเล่นมากที่สุดนะ ชอบไหมลูกเอ้ย เราเล่น วี อาร์ ไป เออละดีมากเออ อ่ะ มาวาดรูปเลยนะคะทุกคนอ๋อ คือเราเขียนคำหยาบทุกคนไม่ต้องสนเนาะว่าเราเขียนคำหยาบเราเก่งอยู่แล้ว ใครอยากให้เราวาดรูปตัว คุณนะ แต่ห้ามวาดรูปตัวแบบโคตรยากอะเราวาดไม่ได้นะทุกคน อยากให้ใครอยากให้เราวาดตัวคุณ คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวเราจัดให้ อันนี้ตัวละครของเราก่อนนะ ต้องค่อยๆนะฝีมือ คือไอ้ที่จริงอันนี้มันมีทั้งหกแฉกเลยนะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็น นะ แต่วันนี้ ทุกคนวันหน้าดุงรังมากเลยอ่ะ อ่ะวาดตา ปากเอาสั้นเล็กหน่อย คิ้ว คิ้ว อุ๊ย คิ้วยาวเกินไป ไม่ใช่วาดคิ้ว ขนตา ขนตา อ่ะ ยืนยันจ้า อันนี้เราติดตั้งน้องไว้แล้วนะ อ้าว มาแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาต่อน้องคนนั้นกัน แล้วมีเพื่อนเพศผู้นะ แต่ว่าเราแค่เปลี่ยนชุดให้ เออ นี่ห้องน้องอันที่จริง ห้องน้องอ่ะกลายเป็นแบบ เจ้าไก่เนี่ย โอเคนะทุกคน คือห้องน้องอ่ะ เป็นเทคโนโลยีแบบสามมิติเลยแหละทุกคน นี่เราดูไก่ของน้องดิ อืม ชอบโกรธดีนัก แม่ไม่ชอบเลยนะลูก ไปแต่ แมว อ๋ออยากใส่กางเกงนะครับแม่ เออ ก็ได้ลูกเอ้ย ยี่สิบห้าบาท แม่ไม่ซื้อให้ลูกหรอกนะ เอาแม่ขามา หนึ่งร้อยบาท สี่เหรียญจัดไป เออ ทำไมอะลูก หนูต้องการอะไรอีกลูกหืม เราไม่ไม่มีตังค์พอ นี่คือเราจองเลยน้องคนนี้เอ้า ไม่ อ้ายไม่เป็นไรลูกทุกคน เออเอ้ยลูกเอ้ยลูก อุ้ย ลูกกลายเป็นเด็กเร็ว ฮ่าฮ่าฮ่าน่ารักจัง นายโพธรรมดาครับเอง อุ้ยเทคโนโลยี มา ไก่เองครับ ไก่ต้องการอาบน้ำ ต้องการอะไรนะ ความสุขอีกแล้ว นี่แม่ให้หนูเล่นไปตั้งนานนั่นน่ะ แต่แม่ครับ กินเลยลูก นี่ไข่ อึ๊บแล้วเราก็มาทำอาหาร เฮ้ยน้องเลยด้วย แย่ทำไมนี่ไก่หนูเลยนะ เอามามามาไอ้ไก่เอ้ย เอาล่ะวันนี้ต้องปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบอกว่าบอกแล้วทุกคนเลยลูก สวัสดีครับ